สวัสดีครับผม ผมขวัญเครื่องหนังครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลคือเก่าครับ เบิ่งไม้ครับ นี่ครับ ไม้ก็เป็นสระอยู่ข้างทางครับ นี่ครับ มีรถแล่น สำหรับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ นี่ครับผม ปลาหมึกครับ ใส่ปลาหมึกแห้ง จริงๆแล้วเหยื่อปลาหมึกแห้งนี่ปีกายผมก็เคยใส่เทื่อนึงแล้วครับ มันกินอยู่ เทื่อนี้เดี๋ยวเอามาใส่ให้เบิ่งอีกครับ ของแท้ครับ ของแท้ <laughs> เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม สำหรับชุดเบ็ดตกปลาไหลมื้อนี้ครับผม เบ็ดเบอร์ 12 ครับผม สาย PE 80 ปอนด์เหนียวหนึบครับ ความยาว 110 เซนถึง 115 เซนครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ 115 เซนครับ ที่ผมใส่อยู่ตัวนี้ เหนียวหนึบ แน่นหนึบครับผม สำหรับพี่น้อง FC สนใจอยากได้เบ็ดตกปลาไหล เบ็ดแข็งๆ สายเหนียวๆ สั่งได้เด้อครับเด้อ หลังละ 10 บาทครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ไปครับผม ใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลดีกว่า นี่นะครับ ฮูปลาไหล นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวเอามาเกาะแล้วเกี่ยวแกะปึ๊บ นี่ครับ เอาประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งครับ ปีกายนี่ก็เคยใส่เทื่อนึงแหละครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง มันได้กินอยู่ เดี๋ยวแถวนี้มาใส่ครับ อันนี้วิธีการเกี่ยวเหยื่อของผมเด้อ ส่วนผู้ใดมีวิธีการเกี่ยวใดก็เอาที่เจ้าของถนัดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่ายามปลาหมึกแห้งมันถึงน้ำมันก็จะพองขึ้นมาครับ เราจะบ่เฮ็ดคำใหญ่ครับ คันคำใหญ่หลายเดี๋ยวเอียนมันสิกลืนบ่ลงครับ นี่ครับ เกี่ยวประมาณนี้ก็ได้ เราก็เกาะใส่ปลายไม้ครับ เกาะใส่ปลายไม้แล้วเราก็ทำการแหย่เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวมื้อเช้าเราจั่งมายามครับ นี่ครับ ฮูนี่ฮูใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ เกาะหนวดใส่น้ำครับ เดี๋ยวเราตอนนั้นลงไปในน้ำแล้ว เดี๋ยวมันก็พองขึ้นมาครับ คันเกี่ยวอันคำใหญ่หลาย เอียนมันจะกลืนบ่ลงครับ แล้วก็เกาะใส่ไม้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ แหย่เข้าไปในฮูเลยครับ มื้อเช้าจะมายามครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ <laughs> พามายามเบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ สานี่ผมมาใส่ไว้สองหลังครับ สามหลัง สามหลังครับ เมื่อวานนี้ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ แนมลงไปนี่ สองหลังแรกอยู่มุมใกล้ๆ ผมนี่ นี่ครับ มีเอียนกินทั้งสองหลังครับ แต่ว่าหลังที่ใส่ฝั่งพุ้นนี้ ทันได้ย่างไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาประเดิมสองหลังแรกอยู่นี่ก่อนครับ สิหมานบ่ เดี๋ยวเราเบิ่งหลังฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ฮูบ่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะ อยู่บ่ ตั้งกล้องก่อนเลย อยู่บ่อยู่ อึ๊บ อึ๊บ มาลุ้นเบิ่งครับ สายตึงเด้อครับ บ่แน่เด้อ อาจสิอยู่ เหยื่อปลาหมึกแห้ง หรือว่ามันคำใหญ่โพด มันสิอยู่บ่ มาลองเบิ่งครับ คือบ่ตึง โอ้ย หลุดครับ โอ้ สงสัยเหยื่อมันคำใหญ่โพด มันกินบ่ได้มั้งครับนี่ หลุดครับ หลังแรก <laughs> เอาเข้าไป มาลุ้นเบิ่งหลังที่สองครับ หลังจากที่หลังแรกกันพลาดไปแล้วครับ หลุด โอ้ย อิหยังวะ ขี้ลายเลยวะ สู้วะ อุ้ย หลังนี้ก็หลุดครับ หลุดอีกแล้ว โอ้ หลุดทั้งสองหลัง ใส่เอียนหน่อยครับนี่ กินเหยื่อบ่ลงครับ มาลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังนี้นี่ สายตึงคือกันครับ หลุดคือกันครับ สายนี่ก็เลย โอ้ สามหลังหลุดเบิดสุหลังดีวะ เบ็ดกองาไม้เรียบร้อยครับ โอ้ อันนี้เบ็ดกออันฮากไม้อยู่ข้างใต้เลยครับเด้อ นี่ยังไงวะ มันคือบ่ โอ้ ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ โอ้ สงสัยเหยื่อปลาหมึกแห้งมันกลืนบ่ได้ครับ แต่ว่ามันก็เหยื่อก็เบิดอยู่เด้ สงสัยมันอันใหญ่กินแต่เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ โอ้ พลาดครับ พลาด พลาด ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดสามหลัง บ่ได้อีกโตครับ <laughs> อู้ เอียนกินเบิดคู่หลังเลยครับ แต่ว่าหังบ่ได้อีกโต บัดนี้ผมสิเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่ครับ เอาหอยสลี เพราะว่าบ่ได้เตรียมเหยื่อมา คิดว่าคันมันกินจั่งใดก็ถืกนะครับ เดี๋ยวสิลองใส่หอยสลีใส่ไว้จักเคิ่งมื้อ แล้วตอนเที่ยงมายามอีกเทื่อนึงครับ ไปครับ ผมขอใส่ก่อน เดี๋ยวจั่งมายามโอกาสอีกเทื่อนึงตอนเที่ยงครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเที่ยงๆ <laughs> สวัสดีกันสองเทื่อนะครับ มื้อนี้ โอ้ มายามมื้อเช้าครับผม เหยื่อปลาหมึกแห้งสามหลัง กินทั้งสามหลังครับ บ่ได้จักโตครับ ตอนเที่ยงมายามอีกเทื่อนึง ผมรอเบิ่งแล้วครับ หลังจากที่ใส่เหยื่อปลาหมึกแล้วมื้อเช้านี่ผมเก็บเอาหอยใส่ กินหลังเดียวครับ มารอบเที่ยงนี่เพราะว่าอาจจะเป็นนำมันกินปลาหมึกจนอิ่ม <laughs> เพราะว่าใส่ไปแล้วกินเหยื่อหล่อนครับ แต่ว่าบ่ได้โต น่าสิเป็นนำกินเหยื่อปลาหมึกจนอิ่มครับ ใส่เหยื่อหอยก็เลยบ่กิน แต่ว่ามันกินอยู่หลังหนึ่งครับ นี่ครับ หลังนี้บ่กินเลยนี่ เสือกกันกอกอีหลีเก่าครับ บ่ยามหลังนี่ เดี๋ยวเฮามายามหลังพี้ หลังนี้กินครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอ้ จะอยู่บ่เนาะรอบนี้เนาะ นี่สองเทื่อแล้วนะครับนี่ มื้อเช้านี่กินกะหลุดครับ อันนี้ก็สายตึงอีกแล้ว จักสิอยู่บ่ เดี๋ยวลองดึงมาก่อนครับ โอ้ อันนี้อยู่บ่วะ คือบ่สู้ สู้บ่ บ่สู้ครับ โอ้ อุ้ย อุ้ย สู้อยู่ครับ สู้อยู่ สงสัยเอี่ยนน้อยครับ ดึงไหลลึกๆๆๆขึ้นมาเลย ผมจนคิดว่ามันบ่สู้ โอ้ย ก็ย้อนแม่นมันกินบ่ถืกเลยแม่ โอ้ย เอี่ยนน้อยอีหลีครับ ตัวนี้น้อยนึง นี่ครับ <laughs> โอ้ ตัวนี้น้อยนึงครับนี่ เอ้า จังใดก็ถือว่าหมานครับผม
ครับพี่น้องผม ผลงานมื้อนี้ก็ต้องบอกว่า ถือว่าบ่หมานปานใดครับ เพราะว่านี่ครับ <laughs> ได้เอี่ยนน้อยตัวเดียวครับ โอ้ เดี๋ยวเหลืออีกสองฮูหั้น มันยังบ่กินนี่ ผมสิเก็บกลับเลยครับ เพราะว่ามันน่าสิกินปลาหมึกแห้งจนอิ่มแล้ว บัดนี้เดี๋ยวผมสิเว้นระยะไว้ก่อน เว้นระยะไว้จัก 2 มื้อ 3 มื้อจั่งสิกลับมาใส่มันครับ เอี่ยนน้อยตัวนี้นี่เอาไปจัดเมนูครับ เพราะว่าเบ็ดลงคอแล้วจั่งใดก็ตายครับ สิเอาไปจัดเมนูปิ้งละ เอาไปปิ้งกินตอนเที่ยงนี่ล่ะ <laughs> พอดี เดี๋ยวหาได้กินใส่ตอนเที่ยงครับผม ตัวน้อยโพดบ่พอผัดดอก ไปครับผม กลับบ้านครับ ครับพี่น้องผม ผลงานนี่ครับ พยายามสองรอบได้จังซี่ใดนี่ <laughs> ได้ตัวเดียว <laughs> ตัวนี้หน่อยนึงครับ โอ้ คิดเมนูบ่ออกเลยครับ ที่แรกว่าสิเอามาปิ้ง บ่แล้วเที่ยงครับ บ่แล้วคาบแน่นอน มีทางเดียวครับผม ใช้มันแล้วคาบนี่คือต้มป่นครับ <laughs> เนี่ย ต้มป่นปลาไหลครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวเที่ยงนำกันครับ ผลงาน <laughs> ไปยามสองรอบด้วยครับยังที่ใดนี่ได้เอียนหน่อยตัวเดียว อีกสองลังหันมันบ่กินหันนาที่เป็นน้ำมันอิ่มปลาหมึกแห้งครับผมกินปลาหมึกแห้งไป แย่หอยสลีเข้าไปบ่กินเลยครับ มาครับมากินข้าวครับผมป่นเอียนนี่แหละครับผมพอแล้วขาบอยู่ครับ ที่แรกว่าสิปิ้ง ขันปิ้งนี่โอ้บ่แล้วขาบไปแท้ครับก็เลยเอ้าจัดเมนูครับผมป่นกินกับผักสดๆครับ มาครับมาก่อนกินข้าวครับผมขอน้ำรองคอครับผม <laughs> จะแก้วครับพ่อกินข้าวแซ่บครับ โอ้ย <coughs> โอ้บริการครับบริการ กินข้าวครับผม กินข้าวเจ้าด้วยครับ อยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักครับก็เลยกินข้าวเจ้าครับ มาครับมา กินครับผักกาดดอกครับผมด้วยกัน เนี่ยปลาหมึกแห้งก็ถือว่า ได้ผลอยู่แล้วครับเด้อมันกินอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำผมเกี่ยว เหยื่อบดีครับมันเลยเฮ็ดให้ปลาหมึก กินแต่เหยื่อครับ <laughs> มันบ่คืนเบ็ด เริ่มหายากแล้วครับหู้ปลาไหล เริ่มจะเห็นแต่หู้น้อยๆ <laughs> เหลือแต่ตัวน้อยๆแบบตัวใหญ่นี่ ซึ่งผมหาเนี่ยแล้วก็เสี้ยนไทบ้านครับผมคนอื่นเพิ่นหาเนี่ยมันก็เริ่มเหลือน้อยครับ นี่ครับผมได้ตัวน้อยเขาก็กินปนไปก่อน <laughs> สำหรับพี่น้อง FC มีเมนูเด็ดๆเกี่ยวกับปลาไหลก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวคันจัดได้ก็เดี๋ยวจัดให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้องผม จังใดก็ขอตัวจัดการ ป่นเอียนป่นปลาไหลจานนี้ให้มันเบิดก่อนครับ มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม bye